ไก
วันนี้เขียนตัวอะไรคะ
เห็นตัวช้าง
ชอช้าง
ตัวช้างพี่หนี
ชอช้างวิ่งหนี
เขาชอบนั่นไก
ซอโซ่ล่ามที
เขาชอบนั่นไกที่
อ่ะโอเค ซอโซ่
เขาชอบนั่นไก
ล่ะ ซอโซ่ร่างกายเหรอคะ
เด็กขี่ด้วยไก
อืม
แล้วไปชอบหมอ ไปดูพาไป
ลอลิงไต่เรา
พอกินต่อแล้ว
วอแหวนลงยาสอศาลาเงียบเหงา
โอ้ยลาเย่แล้ว
สอฤษีหนวกเหย้า
โอ้ยขี่รถช้า
สอเสือดาวคะนอง
จะชวนรับ
อ๋อแม่น้องจีน่ารู้ว่ามันต้องทำยังไง
ขี่แล้ว
อันไหนที่เข้าไมโครเวฟไม่ได้ก็ต้องกากบาท
ค่ะ
ไม่เจ็บไหมอ่ะ
สวยค่ะ
เจ็บแล้ว
จ้า ตัวต่อไปเลยค่ะ
แค่แล้ว น่าเราไม่เห็น